สวยงามแล้วก็ชุด ที่ซ่องชุดด้านหลังจะเป็นกล้อง ชุมชนโมที่7นะครับนะของชุมชนไทยจังโลดนึงนะครับนะ ตรงนี้บริหารงานโดย คุณหน่อยโนเอียนนะครับนะประธานชุมชนนะครับนะ ดูความสวยงามแต่ละ ชุดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายมาโดยของ หมู่ซองนะครับนะหมู่ซอง การสโลกของหมู่ซอง ปิดท้ายมาโดยหมู่ซองนะครับนะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะ สมาชิกเทศบาลทุกท่านนะครับนะพร้อมถึงรองนายก คุณพรชัยนันตโยนะครับนะที่นำทีมของหมู่ซองมารวมใน พิธีในวันนี้นะครับนะ ลำดับโดยเจ้าพอนางรำชุดด้านล่างนี้จะเป็นของ บาสโลมูซ่องนะครับนะ ชุดที่อยู่ตรงกลางก็เป็นของโมเจ็ดได้จากโลก